รักน้ำ เพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนหรือ อาด้า เชิญนักเรียนนักศึกษาและประชาชน เที่ยวงานประชุมวิชาการและจัดแสดงผลงานวิจัยและนวัตกรรมด้านการเกษตร สวก ARDA AGRINEXT Thailand สองพันยี่สิบห้า ในงาน Farm Expo สองพันยี่สิบห้า และกิจกรรม Kick Off ภายใต้แนวคิด นวัตกรรมเกษตรอัจฉริยะ พลิกโฉมการเกษตรไทยสู่ความยั่งยืนและการแข่งขันในเวทีโลก ในงานจะได้อัปเดตเทรนด์ความรู้ความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมการเกษตร สี่ โซน เช่น โซน ARDA Showcase กับผลงานวิจัยที่ใช้ได้จริงเปลี่ยนชีวิตเกษตรกร โซน Agritech เทคโนโลยีเกษตรล้ำยุค โซน AgriNext เกษตรดิจิทัลอาหารอนาคต และโซน Agri Colorful สีสันความหลากหลายของสินค้าเกษตรไทย พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันที่ ฮอ ห้าถึงแปด Impact เมืองทองธานี ความคืบหน้าเหตุพายุโซนร้อนบัวลอยทำให้เกิดลมพัดกระโชกแรงและฝนตกหนักในหลายเมืองทั่วภาคกลางและหลายส่วนทางใต้ของเกาะลูซอนของฟิลิปปินส์ตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมายอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย สิบ คนแล้ว และมีผู้ประสบภัยเป็นคนไร้บ้านอีกหลายพันคน ฝนที่ตกหนักจากพายุบัวลอยยังสร้างความเดือดร้อนให้ผู้ที่อยู่ในเขตที่ลุ่มต่ำของจังหวัดลากูน่าห่างกรุงมะนิลาไปทางใต้ประมาณ สี่สิบสอง กิโลเมตร ที่ต้องเผชิญสถานการณ์น้ำท่วมรุนแรงขึ้น เพราะอ่าวใกล้เคียงมีน้ำล้นทะลักเข้ามา แต่ชาวบ้านบางคนเลือกที่จะเสริมสิ่งกีดขวางและไม่อพยพเหมือนทุกปี แต่ถ้าระดับน้ำเพิ่มสูงมากกว่านี้ก็เป็นอะไรที่เลี่ยงยากแล้ว ทั้งนี้เป็นที่คาดว่าพายุบัวลอยจะทวีความรุนแรงขึ้นเป็นไต้ฝุ่นอีกครั้ง ขณะพัดเคลื่อนตัวมุ่งหน้าไปสู่เวียดนาม เทนนิส เอ ที พี ทัวร์รายการ Japan Open ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ประเภทชายเดี่ยวรอบแรก โฮเกอร์รูนมือ สิบเอ็ด ของโลกจากเดนมาร์ก ลงสนามพบกับอีธานควินมือ แปดสิบเอ็ด ของโลกจากสหรัฐ ที่ผ่านเข้ามาจากรอบคัดเลือก โดยยังคงเป็นรูนที่โชว์ฟอร์มได้เหนือกว่า เสิร์ฟ หก เอซ และได้แต้มจากเสิร์ฟแรกถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง สิบสาม นาที หวดเอาชนะอีธานควิน สอง เซตรวด หกต่อสี่ และ หกต่อสอง ผ่านเข้ารอบ สิบหก คนสุดท้ายได้เป็นครั้งที่สอง หลังเคยทำได้เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม โดยจะไปพบกับเจนสันบรูคส์บี มือ แปดสิบหก ของโลกจากสหรัฐ